โนโลยีทางการเกษตรขั้นสูงของจีนที่เขาว่ากันว่ามันถึงขั้นเป็นการปฏิวัติการทำฟาร์มมะเขือเทศแบบคลัสเตอร์ในเรือนกระจกอัจฉริยะครับมันสามารถจะเพิ่มผลผลิตให้จีนได้มากกว่าเดิมถึง
อืม ค่ะ
5 เท่า การเอาเครื่องจักรและเทคโนโลยีทางการเกษตรขั้นสูงมาใช้ในการทำฟาร์มมะเขือเทศคลัสเตอร์ซึ่งหมายถึงมะเขือเทศที่เป็นพวงหรือว่าเป็นช่ออยู่ในเมืองอูหลานฉาปู้ในเขตปกครองตนเองมองโกเลียทางตอนเหนือของจีนสามารถจะเพิ่มผลผลิตได้มากกว่าวิธีการที่เคยทำกันมาเนี่ยถึง
ค่ะ
5 เท่าตัว เจ้าของฟาร์มที่ทำเนี่ยเป็นรูปแบบเรือนกระจกขนาด 300,000 ตารางเมตรแห่งนี้เขาบอกว่าขณะนี้ช่วงฤดูเก็บเกี่ยวสูงสุดของมะเขือเทศที่แต่ละต้นสามารถออกผลได้มีมากถึง 40 ช่อ การที่มะเขือเทศคลัสเตอร์ให้ผลผลิตที่มากมายขนาดนี้ก็เพราะการเพาะปลูกและการจัดการได้รับการสนับสนุนจากความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเป็นส่วนใหญ่โดยเฉพาะเขามีเทคนิคครับที่ทำให้มะเขือเทศเติบโตโดยไม่ต้องใช้ดิน โดยที่รากของต้นเนี่ยจะยึดแน่นกับวัสดุปลูกที่ทำจากใยมะพร้าวแต่ละต้นจะใช้วัสดุในการปลูกเพียงแค่ 6 ลิตรที่เหลือเนี่ยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของระบบชลประทานและระบบติดตามอัตโนมัติ ที่ฟาร์มเนี่ยเขาได้ติดตั้งเครือข่ายเซ็นเซอร์แบบเรียลไทม์ที่เรียกว่าพารามิเตอร์สิ่งแวดล้อมวิกฤตในการใช้ตรวจจับอุณหภูมิความชื้นความเข้มของแสงและระดับคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อจะช่วยให้คนงานสามารถประเมินสมดุลของสารอาหารได้อย่างแม่นยำทั่วทั้งโซนของการเจริญเติบโตและเพื่อให้มั่นใจว่าจะได้ผลผลิตที่ดีภายในเรือนกระจกอัจฉริยะเนี่ยก็ยังใช้การควบคุมศัตรูพืชด้วยวิธีการทางชีวภาพเช่นมีกับดักฟีโรโมนและแผ่นกาวที่ใช้การผสมผสานการจัดการทางวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมทางเทคโนโลยีทำให้สามารถผลิตมะเขือเทศได้ตลอดทั้งปีให้ผลผลิตประมาณ 22 กิโลกรัมต่อตารางเมตรสูงกว่าผลผลิตตามเรือนกระจกทั่วไป 3-5 เท่าก็เป็นความ
ค่ะ
ล้ำหน้าไม่เว้นแม้แต่ในแวดวงการเกษตร